สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เหล่าเด็กดีวีสตาร์กรุงเทพมหานคร ขออาสามาโชว์ความดีที่พวกเขาได้ฝึกฝนพัฒนาตนเองมาตลอดทั้งปี ก่อนจะได้ไปแสดงพลังแห่งความดีพร้อมกัน ในงานกิจกรรมเยาวชนไทยรวมใจทำความดี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งความดีนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ความดีสากล 5 ประการได้แก่ สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ ที่เหล่าเด็กดีวีสตาร์กรุงเทพมหานครทุกคนได้นำมาฝึกฝนตนเองอย่างสม่ำเสมอ และต่อยอดไปสู่กิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมสร้างสรรค์สังคม กิจกรรมห้องเรียนต้นแบบเป็นต้น รวมถึงนวัตกรรมสมุดบันทึกความดี 3 to 1 คือเครื่องมือประเมินผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน จากการบันทึกความดีต่างๆ ตลอดภาคเรียนการศึกษา นับว่าทั้งหมดนี้คือกิจกรรมความดีที่ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้เป็นเด็กเก่งดีและมีความสุขครับ
การที่จะเป็นเด็กดีนั้นต้องฝึกฝนอบรมตนเองนะครับโดยมีคุณครูเป็นผู้จุดประกายสิ่งที่เขาฝึกก็เป็นเรื่องพื้นฐานเช่นการเดินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยการจัดวางรองเท้าการแต่งกายที่เป็นระเบียบหรือการปฏิสันถานต่อผู้ใหญ่หรือคุณครูการจัดสิ่งของที่เป็นระเบียบต่างๆสิ่งเหล่านี้อยู่ในชีวิตของเขาอยู่แล้วเป็นกิจกรรมของ V-Star เมื่อเขาได้ฝึกไปแล้วนะครับก็สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในทันที
เด็กๆค่ะตั้งใจอย่างมากเลยค่ะ เวลาคุณครูขึ้นไปแนะนำว่า วันนี้เราจะฝึกการเคารพคุณครูทำแบบไหนมั่ง เด็กๆก็จะตั้งใจค่ะ แล้วก็จะมีการเดิน การเก็บหนังสือให้มีระเบียบ การเช็ดโต๊ะเก้าอี้ให้สะอาด ให้ปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นพิษนะคะ แล้วก็มีการนั่งสมาธิ การสวดมนต์ เด็กเปลี่ยนแปลงมากค่ะ นิ่งขึ้นและมีสมาธิตั้งใจอยากฝึก อยากจะเป็นตัวแทนสามารถเข้าไปร่วมงานได้อะค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นทักษะชีวิตเลยก็คือเรื่องของความดีสากล ก็จะย้ำนักเรียนตลอดเลยว่าเป็นความดีที่ทุกคนต้องมี แล้วก็เป็นที่ยอมรับทุกถิ่นทุกที่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราอยู่ที่ไหนเราก็จะเป็นคนคุณภาพ
ได้ฝึกฝนเรื่อง การทำความสะอาดค่ะ การเก็บขยะ แล้วก็การเดินค่ะ การนั่งสมาธิค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกฝนเราก็จะไม่สามารถทำได้ค่ะ ปัจจุบันก็ดีขึ้นค่ะ รู้สึกว่าใจเย็นลง รู้ตัวสติอยู่กับตัวเราตลอดค่ะ เมื่อก่อนหนูมีนิสัยที่ใจร้อนไม่มีสติเขี้ยวแต่ใจค่ะ แต่ตอนปัจจุบันนี้โรงเรียนได้สอนเรื่องการสวดมนต์ค่ะ สอนเรื่องให้มีสมาธิการนั่งสมาธิที่ถูกต้องค่ะ
แต่ก่อนนะคะที่หนูยังไม่ได้ฝึกบางครั้งหนูอาจจะวางรองเท้าไม่เป็นระเบียบบ้างค่ะ เพราะว่าหนูรีบค่ะ แต่พอได้มารู้จักความดีสากลทำให้หนูวางรองเท้าที่เป็นระเบียบมากขึ้น ถ้าเราวางรองเท้าไม่เรียบร้อยนะคะ จะทำให้ผู้อื่นที่มามองว่าไม่เรียบร้อยไม่มีระเบียบค่ะ และอาจจะทำให้ผู้อื่นที่เดินมาเตะรองเท้าได้ค่ะ
โครงการพัฒนาผู้เรียนด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านสมาธิและทักษะการอ่าน สามารถตอบโจทย์นโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งได้กระแสตอบรับจากโรงเรียนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างดีครับ
เอวัมเมสุตัง
การที่เรามาให้เด็กสวดมนต์บทธรรมจักรเนี่ยเด็กได้สมาธิ ได้เกิดปัญญานะครับแล้วก็เป็นคนที่สงบทำให้เขานั้นมีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ดูจากการวัดประเมินผลในการเรียน กิจกรรมเด็กดีวีสตาร์นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของกิจกรรมการเรียนการสอนอยู่แล้ว เพราะว่าในสาระสังคมศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยเราก็มีการบทเรียนในเรื่องของการเรียนพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่เรียนในห้องเรียนแต่ในตำราเด็กไม่ได้มีโอกาสได้สัมผัสของจริง ไม่ได้เรียนรู้ของจริง ก็จะไม่เกิดปัญญาในการเรียนรู้
ได้สวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ ความเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีสมาธิค่ะ อาจจะเรียนไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าพอได้ปฏิบัติหลักข้อนี้แล้วก็มีสมาธิแล้วก็ตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ
เอสาหัง ภันเต เอสาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ สุจิระปะรินิพพุตัม ตัง ภะคะวันตัง ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง
ไม่เพียงแค่ฝึกฝนพัฒนาตนเองให้พร้อมเพื่อไปเจอเพื่อนๆจากทั่วเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ทางฝั่งรุ่นพี่ก็กำลังมุ่งมั่นฝึกซ้อมกับภารกิจสำคัญ แต่ภารกิจนั้นคืออะไร เราไปตามหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ผมได้รับหน้าที่กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะครับ วิธีฝึกซ้อมผมนะครับ ผมก็จะอัดคลิปเสียงของตัวเองไว้ก่อนว่าทำนองเป็นยังไง เสียงเป็นธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่ามีผิดตรงไหนหรือเปล่าครับ พอผมอัดเสร็จ ผมก็จะส่งให้อาจารย์รณเดชเพื่อตรวจสอบอีกทีครับ อาจารย์เขาก็จะบอกว่าพูดไม่เป็นธรรมชาติอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้ไปปรับแก้ ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่ผมได้เป็นตัวแทนของกทม ผมตื่นเต้นมากครับ เป็นงานใหญ่จริง ๆ ครับ ผมเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ แล้วผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
ผมได้รับหน้าที่เป็นผู้นำกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดี V-Star ในงานเยาวชนไทยรวมใจทำความดีครับผม ส่วนตัวผมมีวิธีการฝึกซ้อมจากนำคลิปเสียงของท่านอาจารย์รณเดชเนี่ยไปฟังที่บ้านแล้วก็ฝึกซ้อม แล้วก็ในหลังเลิกเรียนของทุกวันเนี่ยผมจะมาซ้อมกับท่านอีกทีหนึ่งตื่นเต้นแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็ยินดีมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์รณเดชครับ แล้วก็พี่ๆสตาฟที่เลือกผมครับ จะตั้งใจทำให้ดีสุดครับ
เป็นกิจกรรมที่นอกเหนือจากหลักสูตรนะคะ ดังนั้นอะไรที่เด็กออกไปแล้วได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งดีที่ทำให้เขาเปิดประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ที่ดีย่อมนำมาซึ่งการใช้ชีวิตในอนาคตที่ดีให้กับเด็กด้วยค่ะ
เขาจะได้เห็นว่าเขาได้ทำหน้าที่เป็นชาวพุทธที่ดีได้ไปเพิ่มพูนความรู้เพื่อจะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นต่อไป ซึ่งบางทีเราอาจจะเห็นเป็นเรื่องเล็กๆ ในอนาคตเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นบุคลากรของประเทศชาติต่อไป
เพื่อให้เด็กได้เห็นว่าโรงเรียนทั่วประเทศเขามีการตื่นตัว มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และสามารถนำหลักธรรมคำสอนไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและสมานสามัคคี
การที่เรารวมพลังคนเยอะๆเนี่ย จะเป็นพลังดึงดูดที่ดีให้คนที่ศรัทธาอยู่แล้วทำดีอยู่แล้วก็กล้าที่จะทำดียิ่งขึ้น ส่วนคนที่ยังไม่กล้าทำความดี ก็สามารถที่จะทำความดีได้เหมือนกับคนอื่น เพราะฉะนั้นในการรวมพลังในครั้งนี้เนี่ยเป็นพลังที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่จะสร้างแรงจูงใจและแรงดึงดูดให้ทุกคนไปทำความดีด้วยกันครับ
มาเริ่มนับถอยหลังสู่งานกิจกรรมเยาวชนไทยรวมใจทำความดีประจำปีพุทธศักราช 2567 วันนี้เหล่าเด็กดีวีสตาร์กรุงเทพมหานครพร้อม แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังครับ
อย่างความดีสากลเนี่ยหนูก็ได้รับการฝึกอบรมมาโดยตลอด ยิ่งเราได้มาเข้าร่วมงานเยาวชนไทยรวมใจทำความดีค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราได้มาเจอกับเพื่อนๆต่างโรงเรียนที่ทุกคนก็ต่างทำความดี แล้วเราก็ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกัน แล้วเราก็สามารถนำความรู้ตรงนั้นนะคะไปต่อยอดปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ค่ะอย่างมีความสุขค่ะ
ผมอยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนไปงานรวมพลังเด็กดีวีชาตา เพราะงานนี้มีการฝึกตอบแก้ปัญหาธรรมะ การฝึกสวดธรรมจักร ของกินที่อร่อย แล้วก็ของรางวัลอีกมากมาย ซึ่งปีที่แล้วผมเคยไปมาแล้ว และปีนี้ผมก็จะไปอีก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนไปกันเยอะๆนะครับ ผมจะรออยู่ที่งานนะครับ